คิมเบอร์รี่โชว์หุ่นปังเอวบางเฉียบ หลายคนแอบตาลุกไม่รู้จะโฟกัสอะไรดี คิมเบอร์รี่สวยท้าแดดจัด costume เด็ดท่อนบนเซ็กซี่กับเสื้อ crop top ตัดภาพมาท่อนล่างแซ่บไฟลุกพรึบ ยังไม่กลับเข้าฝั่งและยังไม่แผ่วกับการปล่อยภาพสวยๆจากทริปทะเลของนางเอกสาวคิมเบอร์รี่ที่เกี่ยวก้อยหวานใจหมากปริญไปฉลองดื่มด่ำครบรอบ 8 ปีที่รักกันท่ามกลางธรรมชาติบนเกาะต่างๆของท้องทะเลไทยก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพหวานๆของทั้งคู่และภาพเซ็กซี่เบาๆของเธอกันไปบ้างแล้วล่าสุดคิมเบอร์รี่จัดทีเด็ดส่งท้ายทริปทะเลสวยๆชุดบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นปังเป๊ะที่เจ้าตัวบอกว่าบางแล้วผลลัพธ์จากการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงของเธอนั่นเองและภาพเซตนี้นอกจากคิมเบอร์รี่จะโชว์เอวบางเป็นกระดาษ A4 แล้วหน้าท้องที่แบนราบไร้ไขมันแล้วหลายคนยังแอบโฟกัสไปที่ท่อนล่างที่สาวคิมยังแอบกักไว้ไม่ให้ลงแบบเต็มๆแต่บอกเลยว่ามาแค่นี้ก็แซ่บจนทะเลไฟลุกท่วมแล้วจริงๆหลายคนเห็นแล้วต่างบอกว่าเผ็ดร้อนแรงเลยจริงๆพร้อมๆกับบอกว่าอยากเห็นภาพเต็มเฟรมด้วยนะจ๊ะแต่คาดว่าพี่หมากคงกดไฟเขียวให้ลงได้เพียงเท่านี้นั่นเองขอขอบคุณภาพคิมมี่_คิมเบอรี่ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ